ปัจจัยที่จะทำให้เราคนดูเลือกติดตามอนิเมะสักเรื่องมีหลายการเปิดเรื่องและการบิวอัพคนดูก็เป็นสิ่งสำคัญ ถ้าหากมันดีจนทำคนดูเครื่องติดได้ตั้งแต่ตอนแรก รับรองเลยว่าคุณจะต้องเลือกที่จะติดตามอนิเมะเรื่องนั้นอย่างแน่นอน ผ่าโลกอนิเมะคลิปนี้จะพาเพื่อนๆคออนิเมะไปส่อง 10 อนิเมะที่แฟนๆชาวญี่ปุ่นโหวตให้มีการเปิดตอนได้อย่างน่าสนใจ พีคสุดๆ ช็อคสุดๆ เซอร์ไพรส์จนน่าติดตาม จะมีเรื่องไหนกันบ้าง ไปดูกันเลย แต่เราจะไม่ขอสปอยเนื้อเรื่องนะครับ อันดับที่ 10 Pop Team Epic อนิเมะสายฮาที่ว่าด้วยเรื่องราวของโปโปโกะและปิปิมิ สิ่งที่อนิเมะนำเสนอออกมาคือความฮาแบบเอาไม่อยู่ ความดีงามของอนิเมะเรื่องนี้คือความไร้สาระเบาสมอง ที่มันน่าติดตาม ไม่ใช่เพราะว่าเป็นอนิเมะที่ดีเหมือนเรื่องอื่นๆนะครับ แต่สำหรับ Pop Team Epic มันเป็นอนิเมะที่ดูได้เรื่อยๆมากกว่า ชวนคนดูดูตอนต่อไปได้อย่างตลอดไม่มีเบื่อเลย อันดับที่ 9 Kingdom Kingdom ถือเป็นอนิเมะแนวสงครามที่มีความเข้มข้นมากๆ ทั้งฉากการต่อสู้ การปะทะคารมคมคายของตัวละคร และบวกกับงานสร้างสุดยิ่งใหญ่ นี่ถือเป็นอนิเมะเก่าที่ใครยังไม่เคยดูควรจะหามาดูสักครั้งจริงๆ ว่าด้วยเรื่องราวของซินและเพียว เพื่อนรักที่อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เด็กๆครับ ทั้งสองเนี่ยมีจุดมุ่งหมายเพื่อเป็นยอดขุนศึก แต่เมื่อเวลาผ่านไป เพียวไปรับราชการในวังของรัฐฉิน ปล่อยให้ซินยังคงเป็นทาสอยู่ในหมู่บ้าน ต่อมาเมื่อทั้งสองได้เจอกันอีกครั้ง เพียวนั้นกลับมาด้วยอาการสาหัสใกล้จะตาย และก่อนที่ทั้งสองจะสิ้นสุดมิตรภาพกัน เพียวจึงบอกให้ซินเดินทางไปอีกหมู่บ้านหนึ่ง แต่เมื่อซินได้เดินทางไปถึง เขาก็ได้พบกับความจริงสุดสะเทือนใจ อย่าลืมมาหาดูกันนะครับ บอกเลยว่าแค่ตอนแรกก็โคตรพีคแล้ว อันดับที่ 8 Neon Genesis Evangelion อนิเมะเก่าที่ยังคงเป็นตำนานของวงการด้วยงานดีไซน์สุดล้ำ ขณะที่ว่าต่อให้เวลาผ่านไปนานกี่ปี เทคนิคงานสร้างและงานดีไซน์ก็ยังคงดูสดใหม่อยู่ตลอดเวลา หลายคนอาจดูแล้วงง อันนั้นก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของเขานะครับ แต่ถ้าหากคุณสามารถเข้าถึงแก่นแท้ของอนิเมะเรื่องนี้ได้ บอกเลยว่าคุณจะหลงรักมันอย่างแน่นอน ว่าด้วยเรื่องราวการต่อสู้ระหว่างมนุษย์และเทวทูตที่ฝั่งมนุษย์ตัวเล็กๆอย่างเราต้องสร้างเอวาขึ้นมา เพื่อเข้าต่อกรกับสิ่งมีชีวิตสุดอันตราย อยากให้ลองกลับไปดูกันนะครับ มันสนุกมากๆ โดยเฉพาะฉากเซอร์ไพรส์ฉากช็อกๆแล้วเนี่ย มีเยอะแยะมากมายเลยในตระกูลเอวาเกเลียน อันดับที่ 7 School Life อนิเมะสายโมเอะแม้งานภาพจะดูใสๆไม่มีอะไร แต่เนื้อหาของเรื่องนี้ก็มันใช่ย่อยเลยนะครับ ว่าโดยเรื่องราวของยูกิ สาวน้อยที่ชอบไปโรงเรียนและสนุกสนานกับเพื่อนๆของเธอ แต่วันดีคืนดีก็มีเรื่องแปลกๆกำลังเกิดขึ้นในโรงเรียนแห่งนี้ นั่นก็คือการมาของซอมบี้นั่นเอง ความจริงเนี่ยนอกจากเนื้อเรื่องที่ชวนติดตามแล้ว เหตุผลหลักๆที่พวกเราเลือกดูกัน ก็คือการได้เห็นตัวละครสาวๆน่ารักน่ารักได้ออกมาโลดแล่นกันนี่แหละ มันนุ่มฟูหัวใจจริงๆ อันดับที่ 6 The Promised Neverland เรื่องก่อนภาพน่ารักสาวๆน่ารักชวนนุ่มฟูหัวใจ เรื่องนี้ภาพน่ารัก แต่เนื้อเรื่องไม่น่ารักเลยจริงๆครับ คือเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นอนิเมะผู้ใหญ่เชิงจิตวิทยาดีๆนี่แหละ แต่ที่มาบอกแบบนี้ก็ไม่ใช่ว่า Promised Neverland จะดูยากนะครับ อนิเมะเรื่องนี้ดูง่าย ชวนติดตามสุดๆ พาคนดูเหวอรับประทานตั้งแต่ตอนแรกกันเลยทีเดียวเชียว เรื่องราวเนี่ยจะเกี่ยวกับบ้านเด็กกำพร้าสุขสันต์ที่มีเด็กกำพร้ามากมายอยู่นะครับ ทุกคนเนี่ยมีชีวิตสุขสบาย วิ่งเล่นได้ในสนามหญ้าที่ใหญ่กว้าง แต่แล้วความจริงก็ปรากฏครับ เมื่อกลุ่มของเอมม่าและนอร์แมนได้รู้ว่าความสุขสบายนี้นั้นเป็นเรื่องหลอกลวง กลุ่มเด็กๆ เมื่อโตขึ้น ที่บอกว่าจะถูกรับไปเลี้ยงโดยผู้ใหญ่ ความจริงนั้นมันไม่ใช่ พวกเขาจะถูกทำให้เป็นอาหารให้กับปีศาจยักษ์ พวกเด็กๆ จึงต้องร่วมมือกันเพื่อหลบหนีออกจากฟาร์มนรกนี้ให้ได้ แค่เนื้อเรื่องก็ชวนดูแล้ว ใครที่ยังไม่เคยดู บอกเลยครับว่าต้องรีบหามาดู เพราะในเร็วๆนี้ The Promised Neverland ก็กำลังจะมีซีซั่น2 แล้วด้วย อันดับที่ 5 ยูยู ฮาคุโชะอนิเมะในตำนานอีกเรื่องที่ทำออกมาได้ดีมากๆ ใครที่เกิดยุคสมัยนั้น ถ้าไม่ติดอนิเมะเรื่องนี้ คนรอบข้างก็ต้องพูดถึงอนิเมะเรื่องนี้อย่างแน่นอน ว่าด้วยเรื่องราวของอุราเมชิ ยูสุเกะที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุ และโลกวิญญาณก็ให้โอกาสกับเขาให้เขานั้นฟื้นคืนชีพได้ แต่ต้องมีชีวิตอยู่ในฐานะของนักสืบโลกวิญญาณ คอยจัดการกับเรื่องราวที่เกี่ยวกับวิญญาณและปีศาจต่างๆ ที่เกิดขึ้นในโลกมนุษย์ เด็กรุ่นใหม่ใครยังไม่เคยดู อย่าลืมหามาดูกันนะครับ มันสนุกมากๆเลย มี 3 ภาค ถ้าจะดูเนี่ยอาจจะนานหน่อย แต่ถ้าดูจบเนี่ยคุณคือก๊อตเลยอะ อันดับที่ 4 มิสเตอร์โอโซมัสึจริงๆแล้วเรื่องนี้มันเคยมีมานานมากแล้วนะครับ สมัยที่ยังเป็นลายเส้นเก่าๆนู่นเลย แต่ที่เราหยิบมาในคลิปนี้นะครับ ขอหยิบฉบับรีเมคแล้วกัน เสน่ห์ของเรื่องนี้นะครับอาจไม่ใช่เนื้อเรื่องที่ปะติดปะต่อกันจริงจัง แต่ความสนุกของมันก็คือการนำเสนอตัวละครเอกทั้ง 6 ตัวออกมาได้อย่างน่าสนใจ ว่าด้วยเรื่องราวของพี่น้องแฝด6สุดฮาที่ต้องเจอปัญหาวัยรุ่นต่างๆ ที่จะทำให้ชีวิตของพวกเขานั้นปั่นป่วนจนสมองหมุน จริงๆแล้วมันไม่มีอะไรมากมายเลยครับสำหรับเนื้อเรื่องอยากให้ลองไปดูเองมากกว่า แต่มันก็เป็นอนิเมะอีกเรื่องนะที่ทำคนดูเนี่ยติดมากๆ ชวนติดตามมากๆเลย ดูได้เพลินๆดูได้ยาวๆไปเลย อันดับที่ 3 Detective Conan หรือที่เรารู้จักกันดีเลยครับในชื่อยอดนักสืบจิ๋วโคนันอนิเมะที่ดำเนินเรื่องราวมาอย่างยาวนานนะครับ ตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่นู่นล่ะ มีคดีใหม่โผล่ออกมาเรื่อยๆ ชวนคนดูติดตามได้ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นคออนิเมะรุ่นเก่าหรือรุ่นใหม่ก็รักโคนันกันทั้งนั้น เสน่ห์ของโคนันคือการเฉลยปมปัญหาสุดฉลาดที่เกิดขึ้นในแต่ละคดี หลายคนอาจคิดว่ามันจะไปสนุกได้ยังไง อนิเมะก็ไม่ได้มีฉากหวือหวาอะไรมาก เมื่อก่อนอาจจะใช่ แต่ตอนนี้บอกเลยว่าโคนันฉากต่างๆ จัดเต็มขึ้นมากๆ ทั้งการปะทะอารมณ์ของตัวละคร และฉากแอคชั่นสืบสวนสอบสวนอลังการในเรื่องก็จะมีการผจญภัยมากมายครับ อยากให้ลองไปหาดูกันเอาเองจะดีกว่าสำหรับใครที่ยังไม่เคยดู แต่ก็เชื่อว่าตอนนี้นะครับคงไม่มีใครไม่รู้จักคิเมสึโนะไยบะหรอก อันดับที่ 1 Attack on Titan อนิเมะยุคใหม่ที่กำลังจะกลายเป็นตำนานในใจคนดูตลอดกาลครับ เพราะนอกจากเนื้อเรื่องสุดหักมุมแล้ว งานสร้างก็ยังจะดีอีก ที่สำคัญนะครับ มันกำลังจะจบแล้วด้วยในเร็วๆนี้ ว่าด้วยเรื่องราวของเอเรนเยเกอร์ เด็กหนุ่มที่สูญเสียครอบครัวให้กับการโจมตีของไททันในรอบ 100 ปี เอเรนและเพื่อนๆ อามิน มิคาสะ จึงต้องเข้าเป็นทหารเพื่อตอบโต้ไททันและชิงอิสรภาพที่ไททันเอาไปกลับคืนมา แต่แล้วเรื่องไม่คาดคิดมากมายก็เกิดขึ้นครับ ขอหยุดไว้เพียงแค่นี้ดีกว่านะครับ เรื่องที่ไม่คาดคิดมากมายเนี่ยบอกเลยว่าต้องไปดูกันเอาเองนะ โคตรหักมุมดูแล้วเนี่ยโคตรติดเลย ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ 10 อันดับอนิเมะที่มีเนื้อเรื่องชวนติดตามมากที่สุด ข้อมูลที่เรานำเสนอไปไม่ได้มาจากความคิดเห็นส่วนตัวของเรา 100% นะครับ แต่มาจากการโหวตของคออนิเมะชาวญี่ปุ่นที่ช่วยกันโหวตให้เรื่องไหนอยู่ในอันดับที่เท่าไหร่ ความจริงเรื่องอันดับเนี่ยมันขยับได้ตลอดเวลาเลยนะครับอนิเมะห่วยๆบางเรื่องเนี่ยอาจจะพุ่งปรี๊ดสู่ความสนุกในวันหน้าก็ได้ เพื่อนๆคิดเห็นกันอย่างไร เคยดูเรื่องไหนกันมาแล้วบ้างครับ อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันไว้ด้วยนะ ก่อนจะจากกันไปสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจผ่าโลกอนิเมะด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ